สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับครูไดค่ะ ในวันนี้นะคะครูไดไม่ได้มาคนเดียวค่ะครูไดชวนพี่หมี มาชวนเด็กๆทำกิจกรรมสนุกๆพร้อมๆกันในวันนี้กันด้วยค่ะ ค่ะ และกิจกรรมที่ครูไดและพี่หมีนะคะ จะมาชวนเด็กๆทำนั่นก็คือ สร้างบ้านแสนสุขกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปช่วยกันสร้างบ้านแสนสุขกันในวันนี้นะคะ เรามารู้จักความหมายของบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ บ้านเป็นที่พักอาศัย ช่วยป้องกันแสงแดด ฝน อากาศ สัตว์ร้าย หรือแม้กระทั่งบุคคลที่เราไม่รู้จักหรือคนแปลกหน้าได้อีกด้วยค่ะเด็กๆ บ้านของเราจึงเป็นที่ที่ให้ความรัก ความอบอุ่น และทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปสร้างบ้านแสนสุขกับพี่หมีกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ส่วนประกอบของบ้านชิ้นแรกที่พี่หมีสร้าง ก็คือตัวบ้านค่ะ พี่หมีสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ส่วนประกอบชิ้นต่อไปของบ้านพี่หมีนึกไม่ออก เด็กๆต้องมาช่วยพี่หมีกันแล้วล่ะค่ะ ว่าชิ้นส่วนต่อไปของบ้านคืออะไรค่ะ ส่วนประกอบของบ้านส่วนนี้มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม ช่วยป้องกัน ลมแรง แสงแดด และพายุฝนได้อีกด้วยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบส่วนนี้ของบ้าน นั่นก็คือหลังคานั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้าน ส่วนต่อไปคืออะไรนะ มีรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า พี่หมีมักจะเปิดเวลาเข้าบ้าน และปิดเวลาพี่หมีออกจากบ้านนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบส่วนนี้นั่นก็คือประตูนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูส่วนประกอบของบ้านที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งค่ะ อะไรนะ มีรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า เหมือนกับประตูบ้านเลยค่ะเด็กๆ แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่าค่ะ ส่วนประกอบส่วนนี้นะคะ ช่วยให้อากาศนะคะภายในบ้านนะคะ ถ่ายเทได้สะดวกค่ะเด็กๆ เด็กๆช่วยกันคิดสิคะว่าคืออะไรเอ่ย ค่ะ และส่วนประกอบส่วนนี้ของบ้าน นั่นก็คือ หน้าต่างถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ คุณครูขอชื่นชมเด็กๆทุกคนค่ะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ ที่ช่วยพี่หมีสร้างบ้านจนสำเร็จ มีทั้งตัวบ้าน หลังคาบ้าน ประตู และหน้าต่างค่ะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมช่วยพี่หมีสร้างบ้าน ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ กิจกรรมต่อไป คุณครูไดนะคะ จะมาชวนเด็กๆ สร้างสรรค์ผลงาน บ้านแสนสุขของตนเองกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำกิจกรรมสนุกๆนี้กันค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ดินสอ สี กาว และกรรไกรค่ะ เรามาลงมือสร้างบ้านแสนสุขกันค่ะ เริ่มจากเด็กๆนะคะ เตรียมกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาค่ะ พับครึ่งกระดาษตามรอยนะคะ แล้วใช้กรรไกรค่ะ ตัดกระดาษให้ขาด ขั้นตอนนี้รบกวนนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ช่วยในการตัดกระดาษให้เด็กๆ หรือดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษตามตัวอย่างเลยค่ะเด็กๆ
เอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆนะคะ ตัดกระดาษในส่วนของหลังคาบ้านและประตูออกจากกันตามรูปค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวตรงสามเหลี่ยมของหลังคาบ้านที่เราพับลงมาให้แนบสนิทค่ะ จากนั้นใช้ดินสอสีวาดภาพตกแต่งบ้านแสนสุข ให้สวยงามตามจินตนาการ แล้วนำมาแปะลงบนกระดาษทำเป็นฉากหลังค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นำรูปภาพครอบครัวนะคะ หรือจะวาดก็ได้ค่ะ นำมาแปะลงบนบ้านแสนสุขของเด็กๆ เสร็จแล้วตกแต่งฉากหลังของบ้านแสนสุขของเด็กๆ ให้สวยงาม แล้วเรามาชื่นชมผลงานพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมที่เราทำกันในวันนี้ คุณครูไดหวังว่าเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูจะมีความสุขกับกิจกรรม เรียนเล่น เรียนรู้อยู่ที่บ้านในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งรูปภาพกิจกรรมหรือคลิปวิดีโอนะคะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งมาทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียนของเรา ให้คุณครูไดได้ชื่นชมผลงานของเด็กๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกับกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายในคลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง